แมชมันมันวันนี้ต้องพี่เมทบอย สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เมตาบอย
สวัสดีค่ะพี่แมตเตอร์บอย วันนี้เราจะมาเรียนการเปรียบเทียบเรื่องทศนิยมกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
เอการเปรียบเทียบทศนิยมทำเหมือนกับการเปรียบเทียบจำนวนนับใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับจุกแต่พี่เมทบอยจะบอกหลักการเปรียบเทียบทศนิยมให้น้องๆดูเป็นภาพก่อนนะครับการเปรียบเทียบ ศูนย์จุดสี่ กับ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดสี่ คือระบายสีสี่ส่วนในสิบส่วน ส่วน ศูนย์จุดเจ็ด คือระบายสีเจ็ดส่วนในสิบส่วน น้องๆของพี่เมทบอยเห็นไหมครับว่า ศูนย์จุดสี่ น้อยกว่า ศูนย์จุดเจ็ด ซึ่งเขียนแทนด้วย ศูนย์จุดสี่ น้อยกว่า ศูนย์จุดเจ็ด หรือ ศูนย์จุดเจ็ด มากกว่าเขียนแทนด้วย ศูนย์จุดเจ็ด มากกว่า ศูนย์จุดสี่
เห็นเป็นภาพอย่างนี้ชัดเจนมากเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วครับแต่การเปรียบเทียบแบบนี้ต้องระวังด้วยนะครับ ต้องให้ตำแหน่งเริ่มต้นของรูปตรงกันด้วยถึงจะเปรียบเทียบได้ถูกต้อง
เอแต่จุกอยากรู้ว่าถ้าเป็นการเปรียบเทียบทศนิยมที่มีจำนวนนับหน้าจุดทศนิยมจะเปรียบเทียบเป็นรูปแบบไหนกันนะ
มาครับพี่เมทบอยจะพาไปดูตัวอย่างนี้เลยการเปรียบเทียบ หนึ่งจุดสี่ กับ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดสี่ คือระบายสีหนึ่งรูปที่มีสิบช่องกับสี่ส่วนในสิบส่วน หนึ่งจุดหก ก็คือระบายสีหนึ่งรูปที่มีสิบช่องกับหกส่วนในสิบส่วน จากรูปจะได้ว่า หนึ่งจุดสี่ น้อยกว่า หนึ่งจุดหก เขียนแทนด้วย หนึ่งจุดสี่ น้อยกว่า หนึ่งจุดหก นั่นเอง
จุกเข้าใจแล้วครับ
เปียก็เข้าใจแล้วค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีไหมคะ เดี๋ยวเปียกับจุกจะช่วยพี่มัตเตอร์บอยเฉลยให้เพื่อนๆฟังเอง
ดีเลยครับมาเริ่มข้อหนึ่งกันเลยจงเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือเครื่องหมายน้อยกว่าลงในช่องว่างนะครับข้อหนึ่ง ศูนย์จุดแปด กับ ศูนย์จุดห้า น้องๆจะเลือกเติมเครื่องหมายใดครับ
ข้อนี้ต้องเติมเครื่องหมายมากกว่านะครับ
ข้อสอง ศูนย์จุดเก้า กับ ศูนย์จุดสี่ นะครับ
ข้อนี้เติมเครื่องหมายมากกว่านะคะเพื่อนๆ
ข้อที่สามโจทย์คือเปรียบเทียบ ศูนย์จุดสาม กับ ศูนย์จุดหก
ต้องตอบเครื่องหมายน้อยกว่าแน่ๆครับเพื่อนๆ
ข้อสี่ หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดห้า เติมเครื่องหมายอะไรดีนะ
ข้อนี้ตอบว่าเครื่องหมายน้อยกว่าครับ
ข้อห้า สามจุดหก กับ สามจุดสาม ครับ
ต้องเติมเครื่องหมายมากกว่านะคะ
ข้อสุดท้ายโจทย์คือ สี่จุดแปด กับ สามจุดห้า นะครับ
เปียขอเฉลยว่าต้องเติมเครื่องหมายมากกว่านะคะเพื่อนๆ
เปีย วันนี้เราไปห้องสมุดกันต่อดีไหม
ดีเลยจุก
ถ้าอย่างนั้นจุกกับเปียก็ลาทุกๆคนสิครับ
สวัสดีครับทุกๆคน
สวัสดีค่ะทุกๆคน
สวัสดีครับ